SM Entertainment อัปเดตอาการเวนดี้ Red Velvet ก่อนหน้านี้ศิลปินสาวเวนดี้เป็นสมาชิกคนหนึ่งของวง Red Velvet เธอได้ตกเวทีตอนซ้อมขึ้นแสดงโชว์ในงานเทศกาลดนตรีเมื่อปลายปี 2019 จนทำให้กระดูกเชิงกรานข้อมือหักร้าว โดยก่อนหน้านี้นะคะทางช่อง SBS ได้มีการถูกสอบสวนเกี่ยวกับกรณีของเวนดี้ว่าเธอตกเวทีได้อย่างไร หากทางช่องมีความผิดก็จะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา SM Entertainment ต้นสังกัดของศิลปินสาวอย่างเวนดี้ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสำนักข่าว Top Star News ว่า เธอได้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แต่ยังคงต้องพักรักษาตัวในฐานะเป็นผู้ป่วยนอก ซึ่งในขณะนี้นะคะ เธอก็ยังคงต้องรับการรักษาตัวอย่างต่อเนื่องไปพร้อมๆกับร่างกายที่ฟื้นตัวมากขึ้น สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้เธอหายจากอาการบาดเจ็บไวๆด้วยนะคะ